คู่รักกระเตงลูกตามรอยฮันนีมูน 10 ปีก่อน แต่งอีกกี่ปีขาเตียงก็ไม่สั่นคลอน เป็นภาพโมเมนต์ที่น่ารักและอบอุ่นหัวใจ ล่าสุดนั้นหมอโอ๊ค สมิธ อารยสกุล พร้อมภรรยาโอปอล์ ปานิสรา พาลูกชายลูกสาวฝาแฝดบินไปเที่ยวไกลถึงสวิตเซอร์แลนด์ ย้อนวันวานช่วงที่บินมาฮันนีมูนเมื่อหลายปีก่อน มีแคปชั่นบอกเล่าเรื่องราว มาสวิสรอบนี้ตั้งใจพาเด็กๆมาตามรอยที่ปราสาทกรุยแย สมัยมาฮันนีมูนกับคุณโอปอล์ แป๊บๆผ่านไปเกือบ 10 ปี รอบนี้มีผลผลิตมาด้วย2คน จากเหตุการณ์ที่ผ่านช่วงลำบากมาตอนเด็กๆ คลอดก่อนกำหนดมา ไม่เคยกล้าคิดเลยว่าจะมีวันนี้ ปีนี้เก่งมากๆแล้ว ดูแลตัวเองได้ 100% ตั้งใจอ่าน ตั้งใจดู สอบถามพี่ไกด์ เป็นเด็กหน้าห้องเหมือนพ่อกับแม่ไม่มีผิด